สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เคลียร์จะผัดฟักทองใส่ไข่ค่ะ ฟักทองนะคะ ฟักทองมันมากเลย ฟักทองพันทองอำไพนี่ มันมากเลย ปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นแว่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 นเป็นชิ้นชิ้น ชิ้นชิ้นอย่างเงี้ย พอคำ แล้วก็ เอาไปล้างให้สะอาดแล้วก็เอามาผัด ก่อนจะผัดก็ปรุงเครื่อง ปรุงรสลงไปในฟักทองเลย ก็มีกระเทียม น้ำตาล ชูรส น้ำปลา ซอสฝาเขียวค่ะ ผัดฟักทองต้องให้หวานๆหน่อยนะถึงจะอร่อย แล้วก็ไข่3 ฟอง ไข่นี่ <coughs> เอาไว้ใส่ทีหลังสุดเลย ให้ฟักทองสุกแล้วถึงจะใส่ไข่ เอาไข่ตอกใส่ถ้วย3 ฟอง แล้วก็ตีตีให้เรียบร้อยเหมือนเราจะเจียวไข่อะ แล้วพอผัดฟักทองเสร็จสุกแล้วเราก็จะใส่ไข่ทีหลังสุดเลย แล้วก็ใส่ใบโหระพา ผัดฟักทองต้องใส่ใบโหระพานะ มันจะเข้ากัน ถ้าไปใส่ใบกะเพราหรือใบยี่หร่าหรือว่าใบชะพูมันจะไม่เข้ากันนะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองดูค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะ กระเทียมเจียวลงไปพอกระเทียมหอมแล้วก็ ใส่ฟักทองลงไปพร้อมเครื่องปรุง แล้วก็ผัดฟักทองกับเครื่องปรุงให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำลงไป ให้พอท่วมฟักทอง พอฟักทองสุกแล้วก็ ใส่ไข่ ที่เราตีไว้ ต่อจากนั้นใบโหระพาที่หลังเลย ใส่ใบโหระพาแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ยกเสิร์ฟได้เลยค่ะ